ครับสวัสดีครับผมชื่อยินดีไม่มีปัญหา โอเคครับและสวัสดีทุกคนด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่กับเกม FNaF Freddy World วู้ฮู้ ตอนนี้ ผมเล่นอะไรไปแล้วบ้าง ได้ยินว่า ผมเล่น Foxy มาแล้วก็ เล่น Freddy ห้าสิบเจ็ดมา แล้วก็อะไรต่อนะ ก็ Foxy dot exe ใช่ไหม วันนี้เราจะมาเล่น Chica Rainbow กันครับผม มองไม่เห็นตัว Freddy ครับอ่ะซูมให้อ่ะ ซูมให้เห็นเลย เดี๋ยวเดี๋ยว ต่อให้ซูมก็ไม่เห็นแล้วครับนี่ต้องอย่างนี้ นี่ เห็นชัดเจนเลยใช่ไหม ใช่ไหมคุณแฟตแบร์อ่าไม่ใช่เหรอ โอเคได้ วันนี้เราจะมาเล่น Chica Magic Rainbow กันครับผม Chica Magic Rainbow นะครับ โอเคครับ นี่ครับมาตรงนี้ครับนี่คุณจะเจอเจอเจอทางครับผม นี่ครับอ่ะซูมใกล้ๆเลยอ่ะจะได้เห็นชัดเจน นี่โคตรชัดเลยเห็นไหม นี่ <laughs> โอ้สวัสดีแชปเปอร์ เราต้องเข้าไปในนี้ จับเขาพูดหน่อยจับ
Fun Rainbow Land! Let's start with something simple.
อย่าพูดนะ อย่าพูดว่าโอเคมาเล่น มาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะโอเค
เฮ้ย ไอ้เตี้ย
เอา เอาไงฮะไอเรนโบว์ ไม่ เฮ้ย
เฮ้ย
ไอเรนโบว์มีอะไรฮะ เออ
ก็แล้วแต่ <laughs> ไอ้โง่
โง่เหรอ เออจะ
ฮะแกกระโดดไม่ทัน
อันนี้โอ๊ยอู้ไม่โดนด้วยเย่ อันนี้คืออะไรอู้ จะทำไงอะ กระโดดเหรอ กดค้างกระโดดได้เลย เฮ้ยจะอู้ได้อย่างนี้ อู้หู อ๋อมันสามารถกระโดดค้างได้ตรงนี้มันต้องยิงต่อแน่ๆเลย ว่าไงเรนโบว์มองฉันทำไมฮะ ฮะ วู้นี่ไงว่าแล้ว มันจะยิงต่อไหมวะ อึ๊บอึ๊บ โอ้โหมันยิงด้วย วู้ฮู้ ว้าว ตรงนี้มันยิงต่อ
กระโดด
จำได้จำได้
Aw, don't give up.
ไอ้ก็ได้แค่โอ้โห
Eventually.
โอเคครับ รู้สึกมันยากไป เออโอ้โห
Is this your first time to play a video game?
ว้าว
เอ๊ะเอ๊ะ
โอ้
Is this your first time playing a video game?
วิดีโอเกมฉันคือวิดีโอเกม
วิดีโอเกม ตรงนี้ยังไม่ผ่านอ่ะ เออจะ
Really, they don't leave by the hour, so, uh...
นาย นายต้องกระโดดไปหันกลับไป อะไรแม่งวะ จะตายฮะบอกแล้วบอกแล้ว
ตายเพราะตรงนั้นบ่เออ
So cute when kids try to play games.
หือ หือ
โอ้ชีวิตจะหมดไหมเนี่ย มันมีชีวิตไหมเนี่ย หรือเล่นได้เรื่อยๆ
นี่น่ะกระโดดแล้วก็กลับไปข้างหลังอะ
อึ๊บอุ้ยได้แล้ว เย้ เกียร์มาฮึบ มีอะไรปะวะ
มี
กลัวดิ อ่าเอออ้าว มันยิงมาทำไงอ่ะ ค่อยๆเดินปะอุ้ย
Wow, what a
เออจริงด้วย ค่อยๆเออโอ้โห ซ่าโอ้โห เฮ้ยง่ายอ่ะ ง่ายง่ายง่าย มันต้องยิงต่อแน่ๆเลย ผมเชื่อใจมัน นายจะไม่ นายจะยิงต่อใช่ไหมอ่า วู้ฮู้ไหนว่าแล้ว มัน มันมีดอกไม้ อึ๊บ อืม อ๋อ ยิงมาอย่างเงี้ย
หือ
เราต้องค่อยๆเดินนะครับ อุ้ยอุ้ย ฮึด อู้ โอ้
อย่าอ้วกได้ไหมไอ้สายลุง
เฮ้ยจ๊บ เออ เออ สายลุงแม่งชอบอ้วก
สงสัยอันที่มันออกมาคืออ้วกพิษ เราโดนอ้วกไปแล้วด้วย พิซซ่า
ยึบ เออ
เฮ้ยแกชอบกินพิซซ่ามากใช่ไหมนี่แน่ เฮ้ยไอ้เจ้าบื้อเอ้ยเราก็มาเบ้
โอ
อ้ว้กอ้วกแบบอะไร
นี่ฉันไม่อยากโดนอ้วกของนายเลยอะ
แกต้องผ่านเส้นชัยมา
โอ้โห
เด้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 
โอ้ เอื้อ
ทำไม
อาบแล้ว
ทำไมเธอเป็นคนอย่างนี้
เอ้ยเอ้ยจะโอ้โห
ทำไมฉันถึง ยิงธนูได้ ทำไมฉัน
โอ้
ทำไมฉันเป็นคนใจ นี้ทำไมฉันถึงยิงธนูได้
เออจะ เออโอ้ผีเสื้อจะโดนเชิญ โอ้โห
อ่ายิงเด็กวันที่ชื่อเด็ก
คอยนี่
เออจะ
จริง
โอ้
ทำให้มันโกรธเลย
โอ้ยทนไม่ไหวแล้ว อยากจะเลิกจังเลยตอนนี้
ทำให้มันโกรธเลย
ทำให้มันโกรธเลยไม่ได้อะเออ
บอกแล้วแกทำให้มันแดะแกทำให้ฉันโกรธด
ครั้งเดียวเอง
ิ
ไม่เนี่ย
ว้าสมหน้า
สมน้ำหน้าฉันเหรอ เนี่ย
น่าฮะ ไงท่าน
ฉันชอบอ้วก
นายอย่าอ้วกได้ไหมฮะฉันไม่อยากโดนอ้วกนายเลยอะอ้วกนายมัน
ก็แล้วแต่
ทำให้ฉันตาย
เบเบเบ เนี่ยตาแน่ฉันจะยิงมัน
เอ้ยเดี๋ยว
พยายามไม่ได้ เจ้าบื้อแกทำให้ฉันโกรธสิกดเจ้า กระบาดแล้วก็ V O I A L S D B B
I'm losing patience with you.
โหแต่นี่มันยาก
ขอขออภัย
<laughs> ก็เอาไปอ่ะเมื่อกี้กล้องหล่นอ่ะ <laughs> เมื่อกี้กล้องหล่นอ่ะ อ้าวตายได้ไงอ่ะ
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ห้าโมงเย็น
วู้ เอาใหม่เลย โอ้ย ตอนนี้เสียงหายด้วย ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะมาล้างแค้น เสียงมันหายไปไหนไม่รู้อ่ะ อึ๊บ ตาย โอ้ยเดี๋ยว เอาเป็นว่าพอแค่นี้ก่อนดีกว่านะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเล่นกันต่อคลิปนี้เว้นไว้ก่อนเพราะว่า มันเล่นไม่ได้อ่ะมันแพ้อ่ะ โหแม่งเมื่อกี้ก็แพ้ไปหลายตามากเลยอ่ะ โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย บ๊ายบาย ไอเลนโบบ้า
แล้วจะทำไม
เหี้ย
ก้อย
เหี้ย
ก้อย
เหี้ย
ก้อย
เหี้ยกว่านี้เลย